สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนเนาะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นอยเฉพาะกิจออก เก้าหนึ่งสาม นะคะ อ่า หนึ่งสาม แอดมาเนาะ เข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนตาราง หนึ่ง มานะคะ ล่าง เก้าศูนย์ เนาะ อุ้ย เก้าศูนย์ แอดก็ไม่มีเนาะ ไม่ใช่เจ็ดศูนย์ แต่ตารางมา เก้า นะคะ อันนี้ก็หลุดไปเนาะ พิเศษนะคะ เจ็ดห้าศูนย์ ล่าง ห้าสาม อันนี้แอดหลุดไปเนาะ ตาราง ห้า มานะคะ ห้า มาตัวให้วิ่งให้รูดด้วยเนาะ อ่า ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แต่ว่าตัวเจาะแอดไม่เข้าเนาะ มี ห้าเจ็ด นะคะ ปกตินะคะ เก้าหกแปด เนาะ อ่า หกแปดแปดหก แอดก็ไม่มีนะคะ ส่วนล่าง หนึ่งสี่ นะคะ แอดมี สี่ หนึ่งตัวที่ชอบด้วยเนาะ ตารางเราก็มานะคะ พี่น้องจ๋า ปกติก็เข้าล่างนะคะ ส่วน วี ไอ พี สองศูนย์สอง แอดมี สองหนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นที่สองเราก็มาเนาะ อ่า ตัวฟันด้วยนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แต่ว่าตัวเจาะแอดหลุดเนาะ แอดมีสองก็คือ สองหนึ่ง กับ สองสอง แต่ก็ไม่มาเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง แปดหก นะคะ แอดหลุดไปนะคะ ก็เจาะเข้าไปที่สองคู่นะคะ พี่น้องจ๋า สองคู่เนาะ เข้า หนึ่งสาม แล้วก็ตัวกลับนะคะ ออก หนึ่งสี่ แอดมี สี่หนึ่ง เนาะ อ่ะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจต่อของวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ แอดก็ยังไม่ได้ขีดตารางเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ตายตายรีบมาก รีบมาก แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วิ่งลูด ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ โอ้ยรีบมากตัวตัวหนังสืออ่านเอาเด้อพี่น้องจ๋าแปลเอาเด้อ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแอดคำนวณออกมายังไงก็นำมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เนาะอ่ามีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องป๋าพี่น้องจ๋าอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อ่าถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ อ่าสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบแปด เนาะตารางกำลังวันนะคะ แอดก็จะมี สี่ สอง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะวิ่งรูดที่สี่กับศูนย์ ฟันที่ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าฟันที่ศูนย์นะคะหรือว่าใครชอบสี่ก็ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่ะตัวที่แอดจับคู่ออกมาเนาะ ก็จะมีสี่ สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ อ่าแอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะศูนย์ สาม สี่ ศูนย์นะคะสอง สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีสี่ เจ็ด สอง ห้า สี่ แปด ศูนย์ แปดนะคะอ่ะแอดมีกันเบิ้ลมาเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าก็คือสี่ หกนะคะ อ่ะชุดกันไหม อ่ะบานกันเบิ้ลพี่น้องจ๋ากันเบิ้ล อ่ะแอดให้รูดสี่กับศูนย์ก็ ใส่สี่ สี่กับศูนย์ ศูนย์ด้วยเนาะสี่ สี่กับศูนย์ ศูนย์นะคะ แล้วก็สอง สอง ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบนะคะ อ่าแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะหลายตัวนะคะพี่น้องจ๋ารวมทั้งหมดสี่หน่อยนะคะ อ่าสายวิ่งสายรูดสี่กับศูนย์เด้ออันนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่แอดชอบเนาะก็คือสี่ สอง ห้า สาม สองสาม สามศูนย์นะคะ สองห้า แล้วก็สี่หก ระวังสี่หนึ่งตัวเดิมด้วยนะคะพี่น้องจ๋าระวังด้วยนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะอ่าอย่าลืมนะคะหกเท่ากับเก้านะถ้ามีตัวไหนที่เป็นเก้าถ้าชอบก็กลับหัวด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ